เบบี้ทำอะไรลูก ฮะ กินข้าวอิ่ม บี้จะไปไหน เบบี้จะไปไหนคะ อย่าไป น้องวันดีนะเนี่ย น้องวันดี วันดีลูก เออ อย่าทำน้องบี อ่ะ นั่งดูน้องเฉยๆลูก น้องวันดี วาสนารักน้องนะลูกนะ น้องเขาไม่มีบ้านอยู่นะ เบบี้รักน้องนะลูก เบบี้แม่รักน้องนะ อ่ะ ดูน้องดูสิ น้องก็ทำความสะอาดดูสิ ดูสิ วันดี พี่วาสนาไงลูก ดูมัน ดูมัน บี ไม่เอาลูก น้องเขาทำความสะอาดอยู่ไม่เอา เอ๊ะ เด็กคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย นั่งดูน้องเฉยๆ เออ นั่น เห็นไหมน้องเขานอนน่ะ หนูจะไปอิจฉาน้องทำไมกันนักหนา น้องเขายิ่งไม่มีบ้านอยู่นะ น้องเขานอนไปซี้ซั้วเลย ตัวเองไปทำร้ายน้องเขาได้ยังไง ลูกอะไม่รักน้องเลย เนาะ น้องวันดีกินข้าวอิ่มเลยเห็นไหมนะ เขากินข้าวอิ่มแล้วเขาก็ทำความสะอาด ตัวเองก็มองน้องไปเฉยๆดิ ทำไมหนูจะต้องไปไล่เขาทำไม โอ้ ลูกนี่ น้องวันดีคนสวย น้องวันดีคนสวยของแม่ โอ้ย ดูสิลิ้น เดี๋ยวหม่ามี้นั่งเฝ้า อ่ะ ไหนพี่จอนอยู่ไหนพี่จอน พี่จอนก็ไม่มานี่ บีบีนั่งดูน้องเฉยๆนะลูกนะ อย่าทำร้ายน้องนะ อย่าไล่น้องนะคะ บีบีรักน้องวันดีนะ ใช่ไหมน้องวันดีลูก น้องวันดีคนสวย เนี่ย น้องวันดีเขาไปเลยเห็นไหม <laughs> เขาไปแล้ว เป็นยังไง โอ้โห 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 ดูมัน ไหน เขากินข้าวอิ่มเขาก็ไปแล้ว ไหน ไม่เอาค่ะลูก บี บีกลับมา กลับมา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอา เออ นั่งมองเขาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวน้องก็มาเองแหละ ไม่เอาค่ะ เอ้ย ไหน ไหน เขาไปแล้วเหรอ น้องวันดีไปแล้วเหรอลูก ไหน เอ้ย ตายแล้ว น้องไป น้องไปแล้ว ไหน ไหน ไปดูซิ ดูซิ ดูซิ ไหนน้องวาสนา น้องวันดีไปไหน เขาไปแล้ว เขาไม่อยู่แล้ว เขาไปแล้ว เขาไปแล้วลูก เขาไม่รอหนูแล้ว เหลือแค่พี่จอน พี่จอนยังไม่มา พี่จอนยังไม่มาเลย พี่จอน ไม่เอาลูก ไม่เอา กลับมา ไม่เอา เบบี้ ไม่เอาลูก กลับมา ไม่ไป ไม่ไป เดี๋ยวให้น้องวันดีไปคนเดียว ไม่ไปลูก เรากลับมา เบบี้กลับมา เอ แม่พูดนี่ไม่เคยฟังเลยนะเด็กคนนี้ จะไม่เลียวเลยในเนี้ย โดนไม่เลียวในเนี้ย ให้น้องเขาอยู่ตรงนั้นก่อน นั่น เห็นไหมล่ะ เสียงอะไรอะ ไปดูสิ ดูสิลูก เสียงอะไรอะ ฮะ กลัวไหม ไหน ไปดูสิ ไหนพี่โบ้อยู่ไหน ฮะ ดูพี่โบ้สิลูก ไหน อะ นะ เฮ้ย ทำไมคะลูก ทำไม ฮะ มา มาแม่อุ้มมา แล้วลูกจะไปไหน ฮะ ไหน จะไปหาน้องวันดีเหรอ นั่น เสียงอะไรลูก ไปดูสิ ดูสิเขาทำอะไรกัน ไปดูสิ